สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า จอยพารวย Channel จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่ 29 เดือน 6 65 มาให้พี่ๆ FC ได้รับชมจ้าสำหรับผลสรุปของวันที่ 27จ้ากับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตร3ตัวเด่นเนาะจ้า จอยให้เด่น 5 6 9 รูด 65 จ้า ผลออกจาก 6 ตัว 1 3 1 2 5 8 2 ตัวล่างชุด 6 ตัว 1 3 รูดไปเนาะจ้า 2 ตัวล่างชุด 4 ตัว 1 2ก็รูดไปเนาะจ้า บนจ้า2 5 8 58 จับคู่มาตรงๆ เน้นๆ 58 เนาะจ้า ได้เฮเด้อจ้า58 เข้าตรงๆจ้า บน เด่นหารูดหามาจ้า ส่วนสุด3ตัวเนาะจ้าสุด3ตัวค่ะรูดไปเนาะจ้า อันนี้ก็ถือว่าเสียดไปแต้มเดียวเนาะจ้าจอยให้592 ออก258เนาะจ้า ถ้าเป็นเลข8ก็ถือว่าได้โต๊ดเนาะจ้าก็ยินดีกับพี่ๆ FC ติดตามแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 27เนาะจ้า เข่าบนจ้า58ตรงๆจ้า หวยลาวพัฒนาวันที่ 29 สูตร 3 ตัวเด่นจ้า ก่อนจะไปรับชมคำเตือนจ้า คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะจ้าสำหรับวันนี้จอยให้เด่น 3 ตัวคือเก่าเนาะจ้า เด่น 7 6 2 จ้า 7 6 2 รูด 7 2 สายรูดเนาะจ้าถ้ามา6ชอบ6นำ6ไปรูดได้เลยเนาะจ้า 7 มี 70 71 72 74 79 6จ้า 6 มี 60 64 67 67 76 ตัวเดียวกันเนาะจ้า 61 68 จ้า เด่น2รูด2จ้า มี 20 24 28 26 62จอยบ่จับคู่เนาะจ้าเพราะว่ามี6 2 2 6แล้วเนาะจ้า 29 3ตัวจ้า3ตัวถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจคอยตามเนาะจ้า720 724 628เนาะจ้า628 6 7 4 2 6 7จ้า อีกชุดหนึ่งเนาะจ้า260สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัว628 267 720 28 20 29 60 64 61 70อันนี้ก็คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้า74 672จ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสูตรมีเข้ามีหลุดทุกวันบางวันเข้ามากบางวันเข้าน้อยบางมือก็หลุดไปเนาะจ้าเข้าบางหลุดบางปะปนกันไปเนาะจ้าจอยกะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะจ้าผิดพลาดหมองใดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้เด้อจ้าขอให้พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า